สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ยายทองมาจะ พามาเฮ็ดหมูแดดเดียว แบบแมลงวัน หัวเขียวแมลงวันหัวทองบ่ตอมนะคะ อันนี้มึงไปก่อนนะคะ อันนี้ก็คือตัดหมูแบบบ้านๆนะคะเฮ็ดกินเองอยู่บ้านนะคะ เป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่ง แบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะพอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ น้ำมันโอลีฟกับ รากผักชีกับกระเทียมนะคะ ที่ตำไว้นะคะ เอามาหมัก ที่ตำไว้เอาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เวลาเราหมักเนื้อหมักหมูหมักไก่ อันนี้เป็นสูตรส่วนตัวดอกค่ะนี่ ปรับปรุงตัดแต่งอาหารกินค่ะ เพราะว่ารากผักชีอ่าทั้งนี้บ่มีตลอดปีนะคะ ใส่เกลือแล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ แล้วก็ ขยำให้เข้ากันนะคะ เครื่องปรุงรสค่ะ ใส่พริกไทยนำค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ยายทองมาก็มีเรื่องเว้าคือกันค่ะ เรื่องของพี่ยูนะคะ โอ้ย คนก็หลุดตุบตับตุบตับนะคะ เพื่อนมาให้ว่าซั่น ผู้ติดตามบ่ขึ้นจักเที่ยค่ะ ของพี่น้องเป็นคือยายทองมาบ่ค่ะ อันนี้นะคะ อีกเคล็ดลับอันนึงก็คือเอาน้ำมันโอลีฟมาใส่อีกนะคะ หมักไว้นะคะ ใส่ประมาณพอดีเด้อค่ะ อย่าใส่หลาย เดี๋ยวเวลาเราไปทอดมันจะมีแต่น้ำมัน ขยำให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่แหละค่ะพอเอาไปตากนะคะบ่ต้องไปเฝ้ายากนะคะ แมลงวันหรือแมลงต่างๆบ่มาตอมเลยค่ะเพราะว่าเขาถือกินน้ำมันนะคะ บ่ต้องห่วงย้านอย่างเดียวก็คือย้านแต่มีแมวมาลักกินเท่านั้นน่ะ นี่ค่ะ แดดเดียวนะคะ นี่ค่ะมาทอดแล้วนะคะ ขอทุกท่านรับชมมีแต่ความสุขนะคะไปนึ่งข้าวเหนียวกินเลยเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้านะคะ